ครับสวัสดีครับก็ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องตัวแปลงนะครับ ตัวนี้นะครับที่ มันจะใช้ในการแปลงเอ่อตัว แบตเตอรี่แบบนี้นะครับ ให้สามารถใช้กับตัว อุปกรณ์ที่เป็น ขั้วแบบมากิต้าได้นะครับ นะ ก็แบบนี้ ก็น่าจะใช้พวก โอซึกะนะครับโอซุกะ ที่เป็น แบรนด์หนึ่งนะครับ ก็แบตเตอรี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะโอซุกะ แต่ว่าถ้าเป็นมากิต้ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ผมก็มีอุปกรณ์ตัวใหญ่ผมจะจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็เลย ซื้อตัวแปลงตัวนี้มานะครับซึ่งมันจะสามารถแปลงจากตรงนี้ นะครับให้เป็นแบบ ที่สามารถที่จะใช้กับตัวอุปกรณ์มากิต้าได้ก็หลายคนก็ก็เคยใช้อยู่แล้วนะครับเคยเห็นอยู่ คราวนี้ วันนี้เราจะมาพูดถึงอะไรวันนี้เรามาพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วนะครับมันไม่สามารถเสียบได้นะครับอันนี้คือผมประสบปัญหามาเองเลยนะครับพอซื้อมาปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยปกติเลยเนี่ยมันจะต้องใส่ตรงนี้ได้นะครับปุ๊บ ต้องใส่เข้าไปได้นะครับแต่ปัญหาคือเวลาผมซื้อมาตอนแรกเลยมันใส่ไม่ได้นะครับ สาเหตุก็คือ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะใหญ่อันนี้คือที่ผมปาดไปแล้วนะ นี่คือรอยนะครับรอยเดิมให้สังเกตตรงนี้รอยรอยนี้นะครับนี่คือรอยเดิมนะ นะ ปกติมันจะยาวมาถึงนี่เลยนะครับไอ้ตรงเนี้ยนะครับที่เป็นเดือยตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งมันมัน จะกว้างกว่าปกติมากนะครับ แล้วเวลาที่เรามาใส่อ่ะมันก็จะมาติดตรงนี้ ใส่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเดียวกันนะครับ ต้องใช้คัตเตอร์ปาด ปาดลงไปนะครับปาดเท่าไหร่ก็เราก็ดูจากตรงนี้ครับ ให้มันพอๆกันนะครับ เห็นไหม ให้มันเท่าๆกันนะครับเนี่ย เห็นไหม ให้เราดูว่าขนาดให้มันใกล้เคียงกันนะครับ นะ มันก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ พอเราปาดตรงนี้ได้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ต้องมาตัดตรงนี้ออกอีกนะครับ ปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือของเดิมอยู่ประมาณนี้ ต้องตัดลงไปนะครับ แล้วออกให้ตรงนี้มันเป็นแบบนี้เลย นะครับ ไม่อย่างนั้นแล้ว ตรงขั้วนี้มันจะไม่ถึงนะครับ เนี่ย ขั้วนี้มันจะมาเข้ากับตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปาดออกนะครับ ปาดออกประมาณไหนครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็วัดครับประมาณ ให้มันพอๆกันนะครับ นะ เห็นไหม นะครับสังเกตว่าถ้าเป็นขั้วของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างยาวเนาะ ตอนนี้มันจะสั้นนะครับ แล้วก็เราก็ลองดูครับ คราวนี้เวลาที่เรา ซื้อตัวแปลงมานะครับเพื่อป้องกันปัญหานะครับ เพื่อป้องกันปัญหานะครับ ต้องเอาตัวจริงมานะครับตัวแบตเตอรี่ของ แบบที่ต้นฉบับมานะครับแบบอาร์กิต้าหรือว่า แบตเตอรี่อะไรก็ได้ครับที่เราจะใช้นะครับ แล้วเราก็ต้องมาใช้มิเตอร์วัดก่อนดูขั้วดีๆนะครับ บวกลบนี่สำคัญนะถ้าเกิดว่า ไม่ตรงขั้วบวกขั้วลบนี่ปัญหาใหญ่เลยนะครับ เราก็เช็คก่อนว่าลบตรงไหนบวกตรงไหน อ่าอันนี้คือบวกอยู่นี่ บวกอยู่ฝั่งซ้าย ลบอยู่ฝั่งขวา เห็นไหมครับโอเคนะ คราวนี้ หลังจากที่เรา ทำแล้วเรามาลงดูครับเราเราลองมาดูว่าขั้วนี้มันขั้วตรงไหม เดี๋ยวผมเช็คให้ดูใหม่ ดูนะครับ ผมจะเอาบวกจิ้มนี่นะครับเช็คนี่ลบที่นี่ เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยว ให้ดูแสงนิดนึง เห็นไหมว่าขั้วบวกมันอยู่ฝั่งนี้ เห็นไหม ถ้าเราทำอย่างนี้มันจะติดลบนะครับ แสดงว่าบวกอยู่ฝั่งขวาเห็นไหมครับ อ่าแล้วผมจะใช้ขั้วแดงมาจับตรงนี้เหมือนกัน เห็นไหม เห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวผมเอาขั้วแดงมาจับตรงนี้ มันจะเช็คยากครับ เพราะว่า ไอ้ตัว เนี้ยมันใหญ่นะครับ ชัดเจนนะครับ บวก แดงอยู่ฝั่งซ้าย เห็นไหม ขั้วไม่ตรง อันนี้ขั้วบวกอยู่นี่ขั้วลบอยู่นี่ แต่อันนี้ขั้วบวกอยู่นี่ขั้วลบอยู่นี่มันสลับกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราซื้อตัวแปลงมาแล้วเนี่ย แนะนำว่าหลังจากที่เราใช้ตัวแปลงแล้วเราต้องมาเช็คกันด้วยนะครับ เช็คขั้วด้วยว่า ตัวนี้เขาสลับให้เราหรือเปล่าด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ อุปกรณ์พวกนี้มันจะเสียได้นะครับโอเคเนาะ หลังจากที่เราใช้แล้ว นะเราตัดแปลงเรียบร้อยเราใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ลองดู อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูครับว่าขั้วตรงไหม โอเคครับ ผมจะเช็ค ทดลองดูใหม่นะครับ บวกอยู่นี่นะ ลบอยู่นี่นะครับ อ่ะเรา เห็นไหมขั้วมันตรง ตรงเป๊ะเลยเห็นไหมครับอ่ะ บวกซ้ายมือนะครับ ลบซ้ายมือ โอเคตรง บวกซ้ายมือ ลบซ้ายมือเหมือนเดิมตรง โอเคนะครับ แสดงว่าอันเนี้ยเขามีการสลับสายให้เราแล้วนะครับ นะ ก็เป็นการสลับ บวกลบให้ก็ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนก่อนที่จะใช้ตัวแปลงนี้นะครับ ก็หลังจากที่เสียบแล้วแนะนำว่าต้องเช็คก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์เนาะเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ย ถ้ามันเป็นแบบนี้มันสลับบวกลบไม่ได้นะครับ ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเครื่องมือบางตัวเนี่ย ถ้ามีวงจรนะครับ ถ้าบวกลบมันสลับกัน มันทำให้วงจรมันเสียหายได้นะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะเท่านี้ครับสำหรับใครที่ซื้อตัวแปลงแบบนี้มาใช้นะครับ ก็ถ้าเกิดประสบปัญหาว่ามันใช้ไม่ได้ก็ลองใช้วิธีนี้ไปดัดแปลงดู หลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมเช็คไฟบวกลบให้ดีนะครับ ว่า มันตรงหรือเปล่านะครับ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะเท่านี้ นะครับ สวัสดีครับ